อาบน้ำกำจัดเห็บหมัดนะคะ เห็บหมัดค่อนข้างเยอะน้องเป็นหมาจรนะคะ มีคนดูแลนะคะ ให้ทางร้าน ไปรับน้องมากำจัดเห็บหมัดให้ แล้วก็ฉีดยา วัคซีนนะคะ วัคซีน พิษสุนัขบ้า เพราะว่า นานๆน้องจะให้จับที <laughs> อันนี้พี่ช่างจะใช้แชมพูสมุนไพรสูตรของทางร้านเอง แล้วก็ ร่วมกับยากำจัดเห็บหมัดนะคะ เพราะว่าเห็บหมัดค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็คือร่วงไปบางส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแช่ไว้แล้วก็ตอนเย็นถึงจะไปส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง มากเลยร่วงเต็มบ้านแล้วเจ้าของเลยให้มา เจ้าของคนดูแลนะพอดีน้องเป็นหมาจรนะคะ เห็บหมัดก็เลยเยอะ ก็เลยนี่เยอะมากใต้คอใต้อะไรเนี่ยร่วงเต็มบ้านเขาแล้วก็เลยเอามาอาบน้ำกำจัดเห็บหมัดให้นะ เดี๋ยว พี่ช่างเอาออกให้ นะคะ แล้วมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นไง
น้องนะคะหลังจากที่แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัดนะคะ เห็บก็จะเริ่มไต่ออกนะคะ ตามพื้นตามอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นะคะ น้องเห็บนะคะจะไต่ออกไปตายนะคะ ไม่ได้ไต่ออกไปแล้วจะอยู่รอดนะคะ ไต่ออกไปตายนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือเห็บหมัดที่ร่วงลงมาตายนะ มันจะตายนะไม่ใช่ว่าเป็นหมาที่ขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวช่างจะหยอดยาเห็บหมัดให้อีกนะคะ เพื่อที่จะป้องกันน้องนะคะ ไม่ให้เห็บหมัดมาขึ้นอีก แต่ว่า เจ้าของจะต้องหยอดอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้งนะคะ ติดต่อกัน3 เดือนนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะกลับมาเป็นอีกใช่ไหมตัวนี้น้องเป็นหมาจรนะคะ คนดูแลก็คือให้เราไปรับมาอาบน้ำกำจัดเห็บหมัด หมดแล้ว เห็บหมัดเกือบหมดแล้วแหละ แต่มันก็จะมีบางส่วนที่ยัง ไต่ออกไม่หมดนะคะ แต่ว่าที่โดนยาคือยังไงก็ตายร่วงตายนะคะพรุ่งนี้น่าจะไม่เหลือแล้วแหละ